แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน
พี่อาทิตย์ไม่ต้องช่วยหรอกค่ะ ถ้าเดินมากๆอ่ะแผลจะระบมจะหายช้านะคะ ป๊อต
ครับ
พาพี่อาทิตย์ไปหลบในที่ร่มๆป่ะ
ได้ครับ โอ้ยตึงจังวะ
ไม่เจ็บหรอกครับ
ไปครับนายครับเดี๋ยวต๊อดพาไปครับ
มา
มาครับ ค่อยๆครับนาย ครับระวังเจ็บนะครับนาย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวครับ
อ้าวนี่ เป็นอะไรกันเนี่ย พันผ้าเหมือนกันหมดแบบนี้ แฟชั่นเหรอ
โอ้ย แฟชั่นอะไรล่ะนายเจ็บขนาดนี้
นี่ แล้วไปโดนอะไรมาเนี่ยมันเจ็บเหมือนกันหมดแบบนี้
ก็โดนน้ำ
โอ้ยไม่ คือเราดูหนังเกาหลีอะครับนายเราก็เลย อินอะพระเอกเขาจะอ้อนนางเอกไงเลยแกล้งป่วยเอาผ้ามาพันเราชอบก็เลยทำตามอินเทนนะครับ
แบบนี้นะ เอ้ยแล้วไปแหมไอเราก็นึกว่าโดนน้ำร้อนที่ไหนสาดมา
นี่นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอเนี่ย ดูตัวเองให้เนียนก่อนเถอะ งูฉกข้างซ้ายไหมเหรอทำไมกระเพกข้างขวานาย
อุ้ย นั่นน่ะสินะ งูฉกข้างซ้าย แต่มันระบมข้างขวา
แปลกเนาะ
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับโอ้โหเป็นไปได้ครับที่พิษมันจะแล่นมาจากกระแสเลือด ข้ามมาฝั่งนี้
แฟชั่นแฟชั่น
ใช่